สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝากเงินของ Broker AETOS นะครับ โดยอันดับแรกนะครับ จะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอโทสซีจี ดอท คอม นะครับ ก็จะเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบครับ หลังจากเราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเปิดมาถึงหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นการเข้าสู่ระบบ BitCenter ใหม่นะครับ โดยเราจะต้องใส่อีเมลนะครับ ที่เราสมัครกับ Broker AETOS ไว้แล้วนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านตัวอีเมลนะครับ หลังจากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็คลิกคำว่าลงทะเบียนนะครับ เพื่อไปเพิ่มบัญชีก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เข้าสู่ระบบครับ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าพอร์ตของตัวเลขเรานะครับ ซึ่งเป็น Overview ภาพรวมนะครับ ให้เราเลื่อนมาทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นคำว่าการจัดการเงินทุนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นการฝากเงินถอนเงินโอนเงินระหว่างบัญชีฝากถอนนะครับ ให้เราคลิกคำว่าการฝากเงินครับ หลังจากเราเข้าสู่การฝากเงินแล้วนะครับ ก็จะมีระบบต่างๆ ให้ท่านเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wire Transfer Bank Transfer คิว อาร์ Code นะครับ Skrill นะครับ พี ทู พี ยู เอส ดี ที นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการฝากเงินที่สะดวกที่สุดนั่นก็คือ คิว อาร์ Code ครับ ให้เราคลิกไปที่ คิว อาร์ Code ครับ หลังจากนั้นเราตรวจดูเลขบัญชีนะครับ ที่เราจะต้องการฝากเงินว่าตรงกับท่านหรือไม่นะครับ บางท่านอาจจะมีหลายบัญชีนะครับ ใน User เดียวก็เลือกบัญชีซื้อขายให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นครับใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการฝากเข้าไปนะครับ ในกรณีนี้ผมจะทดลองเป็น สองร้อย ดอลลาร์นะครับ หลังจากเรากดเลือก สองร้อย แล้วนะครับ ให้เราคลิกคำว่าตกลงครับ หลังจากคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ครับ ดำเนินการชำระเงินนะครับ โดยเราจะเลือกคำว่าชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code นะครับ ส่วนตัวเลขตรงนี้นะครับ คือ สองร้อย ดอลที่ convert มาเป็นเงินไทยนะครับ ไทยบาทนะฮะ ก็ให้ท่านตรวจดูยอดเงินนะครับ ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นเข้าคำว่าการชำระเงินด้วย คิว อาร์ ครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีคำว่าสร้างการเข้ารหัส คิว อาร์ นะครับ ให้เราคลิกไปต่อครับ หลังจากที่เราคลิกคำว่าการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น คิว อาร์ Code แล้วก็จะมีตัวเลขที่กำลังวิ่งเคาน์ดาวน์อยู่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการนับถอยหลังนะครับ ของอายุ คิว อาร์ Code นั่นเอง นั่นหมายความว่าท่านจะต้องทำรายการภายใน สิบ นาทีนะครับ ถ้าท่านไม่ทำรายการภายในเวลาดังกล่าวนะครับ คิว อาร์ Code ก็จะหมดอายุนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอามือถือเรานะครับ มาสแกนได้เลยนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นี้ก็จะขึ้นเป็นตัวเลขเงินเลยครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในวิธีการฝากเงินนะครับ หลังจากที่เราทำการฝากเงินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาที่หน้า Biz Center ของเรานะครับ แล้วก็กดคำว่าภาพรวมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการฝากเงินให้ท่าน โดยท่านสามารถเช็คยอดเงินคงเหลือได้จากหน้า Overview นะครับ หากท่านฝากเงินแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับยอดเงินเข้าบัญชีที่ถูกต้องนะครับ ให้ท่านแจ้งมาที่ Official ไลน์ ของเรานะครับ ไลน์ at aetos หรือจะส่งเมลมาที่ support underscore th at aetoscg dot com นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ